You know it's tough when sleep's in your way. You know Allah will help you awake. It's a refresher to start the new day. So get up, O Muslims, it's time to pray. Together, together, together we pray to Allah Ta'ala 5 times a day. It's a duty. You know it's
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฝากซื้อฝากขายค่ะ ดิฉันโซเฟียบินอัลฮัจค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ดิฉันนุริยะอยู่เป็นสุขค่ะ
ค่ะนะคะวันนี้เราก็กลับมาพบเจอพี่น้องอีกครั้งหนึ่งในรายการฝากซื้อฝากขายนะคะคุณนุริยะ
ใช่แล้วค่ะก็วันนี้รายการของเราเนี่ยนะคะตามที่พี่น้องได้เคยดูมาบ้างแล้วเป็นบางตอนเนี่ยนะคะวันนี้เนี่ยนะคะเราสองคนเนี่ยจะเข้ามานำเสนอนะคะในเรื่องราวของ
ค่ะ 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 ค่ะ
เป็นคอนเซปต์ของรายการเลยดีกว่านะคะก็พอดีวันนี้เนี่ยนะคะเราสองคนมานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะและก็ด้านหน้านี้นะคะเป็น
ใช่ค่ะ ค่ะ คืออัลกุรอาน
อัลกุรอานใช่แล้วค่ะคุณ
ใช่ค่ะคุณนุริยะ
โซเฟียค่ะ
ก็ได้มี หญิงม่ายเนาะคะ
ค่ะแม่ไม้
นะแม่ม่ายนะคะหรือหญิงม่าย
หรือเราเรียกกันว่าแม่ไม้นั่นเองค่ะ
ค่ะก็ได้ฝากเราขายอัลกุรอานในช่วงของปิดเทอมคุณนุริยะนะเพราะรายการของเราเนี่ยเข้าเป็นรายการที่ฝากซื้อฝากขาย
ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะ
ใครๆสามารถที่จะฝากเราขายได้นะคะแล้วก็ซื้อสินค้าของเราได้นะคะคุณนุริยะ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ ก็วันนี้เนี่ยนะคะเรามานั่งตรงนี้อย่างที่บอกอย่างที่เกริ่นกันแต่ข้างต้นแล้วเนี่ยนะคะก็คือมีแม่ไม้ท่านหนึ่งเนี่ยนะคะซึ่งเรียกว่ามีลูกหลายคนมากเลยคุณโซเฟีย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคุณนุริยะ
นะคะแล้วก็เรียกว่า รายได้น้อย
อือฮึ
รายได้น้อยแล้วก็ในช่วงระหว่างปิดเทอมเนี่ยเด็กๆก็ไปเรียนอบรมค่าย
อือฮึ ภาคฤดูร้อน
ฤดูร้อนกันเนี่ยนะคะเวลาที่เปิดเทอมแล้วเนี่ยนะคะคุณทราบไหมคะว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับหญิงม่ายคนนี้
ค่ะ ค่ะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น
อย่างเช่น
ค่าหนังสือนะคะค่าเสื้อผ้า
ค่ะ ค่ะ
นะคะของเด็กๆนะซึ่ง
ค่ะ
มีลูกหลายคนเนี่ยก็ถือว่าเป็นภาระนะคะเป็นภาระ
ค่ะ หนักนะคะ
หนักมากสำหรับผู้หญิง
ค่ะ
นะคะ
ก็วันนี้เนี่ยนะคะก็ นะคะวันนี้เราสองคนเนี่ยนะคะรับฝากมาขายนะคะก็อยู่ด้านหน้าเนี่ยนะคะก็คือเป็นอัลกุรอานนะคะ
ค่ะ 30 ยุสค่ะ
ท่านที่ยังอ่านกุรอานไม่ได้
อือฮึ
นะคะแล้วก็เด็กๆเนี่ยอาจจะไม่มีโอกาสเรียน
ค่ะ
และวันนี้เนี่ยนะคะอัลเลาะห์เปิดหัวใจ
ถูกต้องค่ะ
นะคะก็อยากจะอ่านกุรอานเป็นนะคะ
ค่ะ
ง่ายๆเลยนะคะเพียงแค่ท่านเนี่ยนะคะสั่งซื้อกุรอานเล่มแบบนี้เนี่ยนะคะทั้งหมดเนี่ยมี30
ค่ะ
ยุส
30 ยุสตั้งแต่ฟาติฮะห์นะคะแล้วก็ซูเราะตุลบากเราะห์
ค่ะ ค่ะ
นะคะถึงอามยะตะซาลูน
ค่ะ
ซึ่งมีภาษาไทยด้วยอ่านง่ายคุณเรีย
ก็อ่านง่ายๆเลยสมมุติว่าเราไม่เคยเรียนอัลกุรอาน
ค่ะ ค่ะ
แล้วอยากจะ อ่าน
เรียนอ่านได
กุรอานเป็นเนี่ยนะคะก็ง่ายๆเลยเปิดนะคะ
้ค่ะ ค่ะ
ข้างบนนี้จะเห็นว่าเป็น
ตัวใหญ่มาก
นะคะตัวใหญ่ด้วยข้างบนนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นคำอ่านแต่ว่าเขียนเป็นภาษาไทยนะคะ
ค่ะ ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
และนะคะที่ดีที่สุดเลยคือพร้อมด้วยคำแปล
ความหมาย
ความหมาย
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็
เราก็สามารถที่จะอ่านแล้วก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของความหมายแต่ละอายะอายะได้เป็นอย่างดี
ใช่แล้วค่ะนะคะก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าดีที่สุดนะคะคือเป็นการ
นะคะ ถูกต้อง
คนที่เป็นมุสลิม ทุกท่านเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นมุสลิมีนหรือว่ามุสลิมาตนะคะก็จะต้องเรียกว่าต้องอ่านกุรอานได้
ค่ะ มุสลิมะนะคะ ใช
นะคะ
่
เนื่องจากว่าทำไมถึงจะต้องอ่านกุรอานได้
จริงๆแล้วคืออัลกุรอานเนี่ยนะคะถ้าเราลืมเขาเนี่ยโซเฟียมองอย่างนี้นะคะคุณเรีย
ค่ะ
เขาก็จะลืมเราเหมือนกันฉะนั้นกุรอานเนี่ยก็ถึงให้ฮะฟัซหรือว่าท่องจำ
ค่ะ
นะคะเป็นประจำทุกวัน
ค่ะ
นะคะวันละ1สุเราะห์2สุเราะห์
ค่ะ
อินชาอัลลอฮ์ค่ะฟื้นฟูไปเรื่อยๆ
ค่ะ
นะคะตรงนี้ก็จะทำให้เราได้รู้จักอัลกุรอานมากขึ้นคุณเรีย
ค่ะ และนอกเหนือจากนั้นนะคะนอกเหนือจากที่คุณโซเฟียบอกแล้วเนี่ยนะคะแน่นอนนะคะ
ค่ะ
คนที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยนะคะก็ต้องมีการเรียกว่าเข้าเฝ้าพระเจ้าหรือการเรียกว่าละหมาด5เวลานะคะ
ค่ะ ถูกต้อง ใช่ค่ะ
การละหมาด5เวลานั้นนะคะก็กุรอานเนี่ยจะต้องเป็น
จำเป็น
ส่วนหนึ่งที่คุณจะต้องอ่านได้นะคะ
ใช่ค่ะ นะคะ
ก็นะคะสิ่งนี้ก็จำเป็นสำหรับชีวิตประจำวันสำหรับคนที่นับถือศาสนาอิสลามนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็วันนี้นะคะถ้าหากว่าท่านผู้ชมทางบ้านหรือว่าพี่น้องเราทางบ้านเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นโต๊ะนะคะหรือว่าเป็นแชร์เนี่ยนะคะสนใจนะคะที่จะ
อือฮึ ค่ะ
สั่งซื้ออัลกุรอานเนี่ยนะคะเพื่อที่จะเรียกว่าช่วยกันสมทบดีกว่าเราเรียกกันว่าสมทบทุนสำหรับแม่ไม้
ค่ะ สมทบอืม ค่ะ
เนี่ยนะคะท่านนี้เนี่ยนะคะที่ส่งอัลกุรอานเนี่ยมาให้พวกเราสองคนเนี่ยนะคะบอกขายในรายการ
ฝากซื้อฝากขายค่ะ
ฝากซื้อฝากขายของเราสองคนเนี่ยนะคะวันนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะเรียกว่าโทรนะคะ
ค่ะ เข้ามาได้เลย
โทรเข้ามานะคะแล้วก็สั่งจองอัลกุรอาน30 ยุสอันนี้เนี่ยนะคะ30
ค่ะ
ยุสของเรามีทั้งหมดกี่เล่มคะ
30เล่มค่ะคุณดุริยะ
30 เล่มเลยนะคะ
แล้วก็สำคัญที่สุดเนี่ย
ค่ะ
ตัวใหญ่พกพาได้
ตัวใหญ่พกพาได้สมมุติว่าวันนี้เนี่ยนะคะใกล้แล้วนะคะวันหยุดท่านเนี่ยคงจะเก็บกระเป๋านะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กลับบ้านกัน
อือหือ
นะคะซึ่งเป็นวันหยุดวันยาวๆเนี่ยนะคะ ง่ายๆเลยพกพาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
1เล่มหรือว่า2เล่มเนี่ยนะคะคุณแม่1เล่มคุณพ่อ1เล่ม
ค่ะ
และลูกๆอีกคนละเล่มเนี่ยนะคะเอาไปเนี่ยนะคะเพื่อที่จะไปทบทวนนะคะ
ท่องจำ
ท่องจำแล้วก็อ่านกันเนี่ยนะคะเรียกว่าอัลลอฮ์เนี่ยจะรักนะคะผู้ที่อ่านอัลกุรอานนะคะ
ค่ะ ถูกต้อง ค่ะเพราะอัลกุรอานนี่ก็คือโองการของพระผู้เป็นเจ้า
พระองค์นะคะ
นะคะโองการของพระองค์นั่นเองฉะนั้นเนี่ยเราอยากอ่านซูเราะห์ยาซีน
ค่ะ
เราก็หยิบยาซีนมานะคะ
ถูกต้องค่ะค่ะ
มาฮะฟัสมาท่องจำกันแล้วก็
ค่ะ
พกพาได้ง่ายด้วยนะคะสะดวกสำคัญที่สุดเลยเหมาะสำหรับโต๊ะแชร์
ค่ะ ใช่
เนื่องจากว่าตัวหนังสือใหญ่มากคุณนุริยะ
ตัวใหญ่ค่ะ
ใหญ่มาก
แล้วก็ที่สำคัญมากไปกว่านั้นเนี่ยนะคะก็คืออย่างที่เราบอกนะคะว่ารายการนี้เป็นรายการฝากขาย
ค่ะ ฝากซื้อฝากขายค่ะ
และ มากกว่านั้นเนี่ยนะคะก็คือผลบุญมากกว่านั้นก็คือ
ค่ะ ถูกต้อง
สตรีที่เป็นม่ายเนี่ยนะคะวันนี้ฝากกุรอานชุดนี้นะคะเซตนี้มาขายเพื่อที่จะหารายได้นะคะเพื่อที่จะ
ถูกต้องค่ะ ไปเลี้ยงลูก
ไปเลี้ยงลูกนะคะ
ไปดูแลลูก
ค่าใช้จ่ายในเรื่องราวของค่าเทอมค่าหนังสือนะคะ
ใช่ค่ะ
และค่าใช้จ่ายชีวิตประจำวันนะคะก็นะคะท่านใดนะคะผู้ที่เป็นผู้ที่มีจิตศรัทธานะคะก็สามารถที่จะสั่งจองกุรอาน30เล่มเนี่ยนะคะหรือเราเรียกกันว่า30ยุสเนี่ยนะคะใน1ชุดเนี่ยมี30เล่มนะคะราคาเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าสนใจเนี่ยนะคะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะคะแล้วก็เราทั้งสองคนเนี่ยนะคะก็จะเป็นกำลังใจนะคะให้กับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสอบถามได้เลย ค่ะ ค่ะ
แม่ไม้ท่านนี้นะคะแล้วก็เราจะไม่สิ้นหวังในความเมตตาของพระองค์อัลเลาะห์นั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะคุณโซเฟีย
อย่างหะดีษที่ว่านะคะคุณนุริยะลาตะฮนะตูฟีเราะห์มะติลลาห์
ค่ะ ค่ะ นี่ไงคะ
อย่าสิ้นหวังในความเมตตาของพระองค์ค่ะ
นะคะ
เราเป็นตัวแทนของหญิงม่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเป็นแชร์นี้ที่บ้านชมรายการอยู่นะคะ
ค่ะ นะคะ ค่ะ
อยากมีจิตศรัทธาช่วยเหลือหญิงม่าย
ค่ะ ค่ะ
โทรกันเข้ามาเลยค่ะพี่น้อง
โทรกันเข้ามานะคะ
เราสองคนเป็นแค่ตัวแท
เป็นตัวแทนเฉยๆนะคะซึ่งเราก็ยินดีเป็นอย่างมากนะคะและก็รายการฝากซื้อฝากขายของเราเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามเนี่ยนะคะก็ถ้าเราทำงานเพื่อสู่สังคมเนี่ยนะคะเพื่อมนุษย์ของเราเนี่ยนะคะเพื่อคนที่ต้องการความช่วยเหลือเนี่ยนะคะ
นนะคะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้ถ้าเกิดว่าพี่น้องมีผลิตภัณฑ์
ใช่ค่ะ
อยากจะให้เราสองคนเนี่ยช่วยโปรโมทให้เนี่ยนะคะโทรกันเข้ามาที่เบอร์ข้างล่างได้เลยนะคะ
ค่ะ เรายินดีค่ะเรายินดี
หรือว่ามีผลิตภัณฑ์ที่จะเรียกว่าฝากกันขายนะคะก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะนอกเหนือจากกุรอานที่ตั้งอยู่ด้านหน้า
ใช่ค่ะ ค่ะ
ของเราสองคนนี้แล้วเนี่ยนะคะวันนี้เนี่ยนะคะนอกเหนือจากนั้นก็เป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะไม่ว่าจะเป็นสินค้าโอท็อป
ค่ะ ค่ะ
นะคะหรือว่าใครทำผลิตภัณฑ์อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอาง
ค่ะ เครื่องสำอางค่ะ
นะคะ ธุรกิจอะไรก็ได้ที่คุณมี
ค่ะนะคะ
คุณ อยากจะฝากเราขาย
ใช่นะคะ
โทรเข้ามาเลยค่ะ
แต่ต้องเน้นสักนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ก็คือจะต้องถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะคะ
ถูกต้องค่ะอันนี้แน่นอนค่ะคุณนุริยะนะคะ
แน่นอนนะคะก็วันนี้เนี่ยนะคะเราสองคนเนี่ยเรียกว่าเอากำลังใจมา
ค่ะ
ล้วนๆเลยนะคะเพื่อที่จะทำให้หญิงไม้ท่านนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ ได้มีกำลังใจขึ้น
ได้มีกำลังใจเกิดขึ้นมานะคะถ้าเกิดว่าท่านพี่น้องโทรเข้ามาเพื่อที่จะสนับสนุนหญิงไม้ของเราเนี่ยนะคะเพื่อที่จะไปเลี้ยงดูครอบครัวและลูกๆนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ นะคะฝากด้วยนะคะนะ
ค่ะ
ฝากพี่น้องทางบ้านด้วยช่วยกันสนับสนุน
ค่ะ
นะคะเพราะว่าอัลมุสลิมุอะคุลมุสลิมมุสลิมนั้นเป็นพี่น้องกันนะคะ
แน่นอน
สำคัญที่สุดตอนนี้เธอ กำลังลำบาก
ค่ะต้องการความช่วยเหลืออย่างด่วน
นะคะคุณวิริยะต้องการความช่วยเหลืออย่างด่วน
ค่ะ
ก็อยากให้พี่น้อง ช่วยกัน
ช่วยกันสนับสนุนนะคะแล้วก็เทปรายการของเราเนี่ยนะคะอาจจะมีต่อเนื่องกันไปเป็น1อาทิตย์เลยนะคะพี่น้องก็มีโอกาสที่จะโทรเข้ามาที่เบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะค่ะ
นะคะช่วยกัน ค่ะ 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 เรายินดีค่ะ
ค่ะเช่นกันค่ะ
นะคะเดี๋ยวเราขอพักเบรกก่อนเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวค่อยเจอกันช่วงที่2ของรายการนะคะ
ค่ะ
You know it's tough when sleep's in your way. You know Allah will help you awake. It's a refresher to start the new day. So get up, O Muslims, it's time to pray. Together, together, together we pray to Allah Ta'ala 5 times a day. It's a duty.
Kau sambut dengan redha.
สมิธแอร์จำหน่ายแอร์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อในราคาพิเศษ บริการงานล้างงานซ่อม แล้วก็บริการหลังการขายแบบใกล้ชิด แล้วก็ยินดีให้บริการงานโรงแรม งานอพาร์ตเมนต์พร้อมขายแอร์ส่งในราคาต้นทุนราคาพิเศษให้ครับ
สนใจติดต่อเบอร์โทร 0835559947 0851701875
สมิธแอร์ ตั้งอยู่ถนนราษฎร์อุทิศ 27/1 ยินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณค่ะ
Kalbumu itu nur syahadah telah tertulis.
หากคุณเป็นไข้ ไม่สบาย ครั่นเนื้อครั่นตัว อยากพบแพทย์ นึกถึงฮัมซะคลินิกเวชกรรมฮัมซะคลินิกเวชกรรม เปิดบริการทางการแพทย์ด้วยทีมแพทย์ผู้ชำนาญการ และอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัยในราคาแบบกันเอง ตั้งอยู่บนถนนมิตรไมตรี ตรงข้ามมัสยิดอันฮุดา หนองจอก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 087 089 0530 087 089 0530
Together, together,
เพียงคุณมีสินค้า เราขายให้ รายการที่จะพาคุณพบกับสินค้าหลากหลายชนิด ราคาถูกถูกคุณภาพพรีเมียม ที่ผู้ขายมาฝากเราขายโดยตรงไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง พบกับรายการฝากซื้อฝากขายได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 9:30 น.จนกระทั่งถึงเวลา 10 น.ทางช่อง PSI 233 TM TV
It's the
ขายขายขายสำหรับผู้ที่กำลังมองหาที่ดินที่ดินน่าสน ถมแล้วพร้อมสาธารณูปโภคครบครัน ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ ใกล้ตลาด ใกล้โรงพยาบาล และใกล้มัสยิด พิเศษพิเศษพิเศษสำหรับคนพิเศษ จากตารางวาละ 25,000 บาท เหลือเพียงตารางวาละ 15,000 บาท สนใจติดต่อคุณฮัสนะด่วนเลยตอนนี้ 081 487 2311 081 487 2311 โทรเลย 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 หนีความเครียด หนีความวุ่นวาย มาผ่อนคลายด้วยการนวดฝังเข็มที่ศูนย์สุขภาพ บึงแตงโม เปิดบริการฝังเข็ม ครอบแก้ว นวดกดจุด นวดแก้อาการต่างๆ ด้วยทีมแพทย์แผนจีนและแผนไทยมืออาชีพ ได้รับการรับรองมาตรฐานถูกต้อง
โทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับที่เบอร์
02 989 5883 หรือ 081 343 0472
A time to please
ธุรกิจใดบ้างที่ฮาลาลในประเทศไทย
a chance to gain
เราจะพาคุณไปสัมผัส พูดคุยแบบ
I will spend on you, he says,
เจาะลึกถึง กึ๋น ติดตามชมรายการเยี่ยมธุรกิจฮาลาลได้
on who spend in good cause.
ทางช่อง PSI
A time to please Allah,
233 เวลา 20 น.ถึง 20 น.
a chance to gain reward.
30 น. ทุกวันจันทร์ พุธ พฤหัสและศุกร์
I will spend on you, he says,
ทางสถานีโทรทัศน์ TM TV เปิดรอไว้เลยนะ
on who's spending good cause. You know it's tough when sleep's in your way. You know Allah will help you awake. It's a refresher to start the new day. So get up, O Muslims, it's time to pray. Together, together, together we pray to Allah Ta'ala 5 times a day. It's a duty.
ค่ะมาพบกับช่วงที่2ของรายการฝากซื้อฝากขายค่ะคุณนุริยะ
ก็วันนี้เนี่ยนะคะก็เวลาของเราเนี่ยเหลือไม่มากแล้วนะคะถ้าเกิดว่าท่านพี่น้องท่านใดเนี่ยนะคะสนใจที่จะสนับสนุนแม่ไม้นะคะเพื่อการศึกษาของเด็กๆนะคะเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีๆของเด็กๆเนี่ยนะคะวันนี้สนใจนะคะสั่งซื้ออัลกุรอาน30
นะคะ ค่ะ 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 อือหือ
ยุสนะคะ
ค่ะ
เขียนเป็นภาษาไทยนะคะและก็แปลเป็น
ค่ะ ภาษาไทย
ภาษาไทยนะคะทั้งหมดมี30 ยุสนะคะก็คือ30 เล่มนั่นเองนะคะพี่น้องท่านใดนะคะสนใจที่จะสนับสนุนแม่ไม้ของเราเนี่ยนะคะวันนี้โทรสั่งซื้อได้เลยนะคะที่เบอร์
ค่ะ
081 นะคะ
ค่ะ
840 5367 นะคะ
ค่ะ
ราคาชุดละเท่าไหร่คะคุณโซเฟีย
2,500 บาทค่ะคุณนุริยะ
นะคะทั้งหมดมี
30 เล่มค่ะ30 ยุส
แล้ว อันนี้ที่นุริยะถืออยู่นะคะก็เป็นซีดีนะคะอัลกุรอานนะคะ30
นะคะ ค่ะ
ยุสด้วยกันนะคะก็ง่ายๆเลยนะคะ
ค่ะ ใช่เปิดกุรอานแล้วก็เปิดซีดีอ่านตาม
ใช่ ใช่แล้วค่ะก็
นะคะจะได้ถูกหลักตัจวีดได้ด้วยนะคะ
ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งใครที่อ่านไม่เป็นเนี่ยก็ค่อยๆเรียนรู้นะคะ
ใช่ค่ะ
จากซีดีนะคะแผ่นนี้นะคะวันนี้เนี่ยเราขายกันเป็นชุดเลยนะคะก็ราคาอยู่ที่
ค่ะ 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 2,500 บาทค่ะ
นะคะและก็พร้อมซีดีนะคะ30 ยุสเช่นกันนะคะวันนี้นะคะพิเศษกันเลยนะคะวันนี้ถ้าเกิดว่าพี่น้องท่านใดนะคะมีจิตใจที่ต้องการที่จะทำบุญนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ อือหือ
อัลกุรอานเนี่ยนะคะก็จากแม่ไม้ที่มาฝากขายกันในรายการของเราทั้งสองคนเนี่ยนะคะ
คือ ใช่ค่ะ
ก็ราคาชุดละ 2,500 บาทนะคะแล้วก็แถมซีดีกันไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ พี่น้องคะ เก็บไว้พิจารณาเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ช่วยกันส่งเสริมหญิงม่าย
ถูกต้องค่ะ
2,500 บาทเนี่ยถามว่าแพงไหมคุณนุริยะ
ก็ถ้าจะบอก
กับการที่ได้เรียนรู้อัลกุรอาน
มันไม่แพงเลยนะคะสำหรับบางคนเนี่ยพอฟังได้ฟังปุ๊บหนึ่งเนี่ยนะคะ
ค่ะ
2,500 บาทอุ้ยทำไมราคาสูงจังนะคะ
อือหือ
สำหรับนุริยะเนี่ยนะคะณชั่วโมงนี้ก็จะต้องบอกกันเลยนะคะความรู้ของเราเนี่ยนะคะ เราหามูลค่าไม่ได้
ไม่ได้แน่นอนค่ะ
โดยเฉพาะในความรู้ในเรื่องเกี่ยวข้องกับในเรื่องราวของเรื่องของ
อัลกุรอาน
อัลกุรอานเนี่ยนะคะเราไม่ตีมูลค่าไม่ได้เลยนะคะและนอกเหนือจากการความรู้ที่เราได้เพิ่มพูนเนี่ยนะคะจากอัลกุรอานแล้วเนี่ยนะคะเรายังสามารถได้ทำบุญกับหญิงม่ายนะคะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้สำคัญที่สุดเลย
สำคัญมากๆเลยนะคะคุณโซเฟีย
ใช่ค่ะเราได้สองต่อเลยนะคะหนึ่งได้
ค่ะ
เรียนรู้กุรอานเพิ่มเติมสองได้ช่วยหญิงม่ายนะคะที่กำลังลำบากอยู่ณขณะนี้ซึ่งต้องรับผิดชอบลูกคนเดียว
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะเราได้สองอย่างเลยคุณนุริยาค่ะ
สองอย่างเลยนะคะและวันนี้เนี่ยนะคะวันนี้นะคะหัวใจทุกท่านที่ดูอยู่เนี่ยนะคะผู้ที่มีจิตศรัทธานุริยะเชื่อว่าบางคนก็ลำบากเหมือนกันนะคะแต่บางคนก็อัลเลาะห์ให้ริสกีนะคะก็วันนี้ท่านผู้มีริสกีนะคะมีจิตใจเมตตาเนี่ยนะคะโทรมาสั่งซื้อกันได้เลยนะคะที่เบอร์
ค่ะใช่ ค่ะ
081 840 5367 นะคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะอย่ารีรอนะคะในเรื่องราวของการทำเรียกว่าทำบุญ
ทำบุญ
นะคะก็จะรู้สึกว่า จิตใจจะได้
ปลอดโปร่ง
แจ่มใสด้วยนะคะ
แจ่มใส หน้าตาก็จะได้สดใส
ด้วยราคาชุดละ 2,500 บาทนะคะและยังไม่พอนะคะเรายังแถมซีดีนะคะเป็นอัลกุรอาน30
500 บาทค่ะ
ยุสเหมือนกันนะคะได้ทั้งอ่านและก็ได้ทั้งฟังนะคะ
เหมือนกัน ใช่ค่ะ
ก็อ่านไปนะคะพร้อมๆกับการฟังนะคะ
ค่ะ
ก็จะได้เรียกว่าจะได้ เพิ่มพูนความรู้และก็เรียกว่าท่องจำให้ได้แม่นยำมากขึ้นเลยนะคะคุณโซเฟีย
ถูกต้องค่ะคุณนุริยะถูกต้องค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ใช่
นะคะจะได้มีกำลังใจเขาจะได้ไม่สิ้นหวัง
ดีกว่า
อย่างน้อยมีพี่น้องเราช่วยสนับสนุน
ใช่ ใช่ก็อย่างที่
นะคะ
คุณโซเฟียบอกว่าอัลมุสลิม
อะคุลมุสลิม
อะคุลมุสลิม
มุสลิมนั้นเป็นพี่น้องกัน
นะคะวันนี้ถ้าเกิดเราไม่ช่วยกันเนี่ยนะคะแล้วเราจะไปช่วยใคร
ถูกต้องค่ะ
โดยเฉพาะสตรีไม้นะคะแล้วเราสองคนก็เป็นสุภาพสตรีเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
วันนี้เราเห็นอกเห็นใจกันนะคะยกหูขึ้นมาเถอะนะคะแล้วก็โทรเข้ามาหาเรานะคะเพื่อที่จะสอบถามรายละเอียดถ้าหากว่าใครยังดูท้ายๆรายการแล้วเนี่ยนะคะอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะได้ที่เบอร์
ค่ะ
0818405367 นะคะหรือที่เบอร์ของคุณโซเฟียได้ที่เบอร์
ค่ะ 091ค่ะ241 1329ค่ะโซเฟียยินดีนะคะ
นะคะวันนี้เราช่วยกันนะคะพี่น้องมุสลิมคะวันนี้นะคะอัลมุสลิม
อัคุลมุสลิม
นะคะเรา
มุสลิมนั้นเป็นพี่น้องกัน
นะคะเราขอย้ำคำนี้ไว้เลยนะคะว่าโอกาสเราเนี่ยมีไม่มากนะคะโอกาสเรามีไม่มากนะคะเรา
นะคะ ค่ะ พูดแล้วขนลุก
อัลเลาะห์เนี่ยนะคะอาจจะเอาชีวิตเราไป
เมื่อไหร่ไม่รู้
เมื่อไรเราไม่ทราบนะคะแต่วันนี้ถ้าเรามีโอกาสนะคะยกหูขึ้นมานะคะเราช่วยกันทำบุญ
ค่ะ ค่ะ หนึ่งชุด
นะคะ
ช่วยคนได้เนี่ย
ถ้าเราช่วยลมหายใจของคนได้เนี่ยนะคะวันนี้พี่น้องนะคะ
สุดยอดค่ะ
อัลเลาะห์
เหมือนคนกำลังจะจมน้ำ
ค่ะ
คุณนุริยะถ้าเราโยนเชือกให้เขาเนี่ยเขาจับเชือกได้เนี่ยเขาก็ขึ้นจากน้ำได้
ค่ะ ค่ะ แล้วเขาก็มีชีวิตใหม่
มีลมหายใจ
ที่ดีได้นะคะ
ค่ะ อย่างน้อยเนี่ยเขาได้ทำอามัลอิบาดะห์
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ขอดุอาให้เรา
ถูกต้องค่ะนะคะ
อันนี้สำคัญที่สุด
ดูอาเท่านั้นนะคะที่เป็นดูอาที่
ใช่ค่ะ
ต้องเป็นดูอามุสตะยับด้วย
ถูกต้องค่ะเขาบอกว่าเราขอให้เรารักกันในดุอา
นะคะคุณโซเฟีย ใช่แล้วค่ะนะคะวันนี้นะคะพี่น้องค่ะหัวใจอันอ่อนโยนนะคะของพี่น้องเมื่อพี่น้องได้อ่านกุรอานแล้วเนี่ยหัวใจของท่านเนี่ยจะอ่อนโยนนะคะ
อันนี้สำคัญ จะอ่อนโยนถูกต้องค่ะ
วันนี้ถ้าหากว่าท่านคิดว่าความทุกข์ของท่านเนี่ยท่านจะปลดปล่อยอย่างไรวันนี้เรามีทางให้ท่านหนึ่งทางก็คือท่านสั่งซื้อกุรอานไปนะคะด้วยเนียตนะคะ ที่เรียกว่าที่ดีของท่านเนี่ยนะคะจะช่วยให้ท่านนี่มีหัวใจที่อ่อนโยน
ที่ดี ถูกต้องค่ะ
โดยการอ่านกุรอานชุดนี้นะคะ
แน่นอนค่ะคุณนุริยะ
ค่ะ
ท่านใดได้อ่านกุรอานหรือฮะฟัสกุรอานทุกๆวันเนี่ย
ค่ะ
นะคะทำไมในเดือนบวชเนี่ยพระองค์ทรงให้เราอ่านกุรอานเพื่อทบทวน
ค่ะ
นั่นหมายถึงว่าให้จิตใจเราอ่อนโยน
นะคะ
นะคะ
ก็ทุกท่านเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กไม่ว่าจะเป็นคนกลางคนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายคนเฒ่าคนแก่เนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราโดนทดสอบหมด
ทุกคนค่ะ
นะคะไม่ว่าบททดสอบนั้นมันจะเป็นเช่นไรก็ตามนะคะพี่น้องคะวันนี้เนี่ยนะคะคำตอบของเราอยู่ใน30ยุสนี้นะคะแล้วก็พี่น้องนะคะจากหัวใจที่บริสุทธิ์จริงๆของเราสองคนเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะนำพาสู่การเป็นอยู่ที่ดีของหญิงม่ายคนนั้นค่ะ
ก็คุณนุริยะพูดด้วยความซาบซึ้งอะนะคะก็เหมือนกันโซเฟียก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
พูดด้วยความซาบซึ้งเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราจะไม่สิ้นหวังในความเมตตาของพระองค์นะคะอย่างที่หะดีษได้กล่าวไว้ลาตะคนะตุฟีเราะห์มะติลละห์
ค่ะ ค่ะ
อย่าสิ้นหวังในความเมตตาของพระองค์
ค่ะ
ทุกๆคนนะคะในหน้าดุนยานี้ถูกพระองค์ทดสอบหมด
ค่ะ
อยู่ที่อีหม่านของเรา
ค่ะ
นะคะ
และวันนี้เนี่ยสนใจนะคะยกหูกันขึ้นมาเลยนะคะที่เบอร์
ค่ะ
0818405367 ค่ะ
ค่ะหรือ 0912411329 ค่ะ
อัลกุรอานนะคะ30ยุทธ30เล่ม
ค่ะ
อ่านไทยแล้วก็แปลเป็นไทยด้วยนะคะในราคาชุดละ
แปล ค่ะ
2,000
2,500 บาทค่ะ
และก็ยังไม่พอนะคะเรายังแถม CD นะคะอัลกุรอาน30ยุสตัวนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สนใจก็โทรกันเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ช่วงสุดท้ายเนี้ยนะคะเราขอฝากนิดหนึ่ง
แล้วก็ ค่ะ ค่ะ
ท่านใดนะคะที่มีผลิตภัณฑ์
ค่ะ ค่ะ
มีสินค้า
ค่ะ
จะให้เรานำเสนอ
ค่ะ
นะคะโทรเข้ามาได้ตามหมายเลขที่เราบอกไปนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เรายินดีค่ะ
นะคะ ยินดีนะคะในทุกๆผลิตภัณฑ์ในทุกๆปัญหานะคะอินชาอัลลอฮ์นะคะเราต้องกล่าวคำว่าอินชาอัลลอฮ์ถ้าเราสามารถที่จะช่วยแก้ปัญหา
ค่ะ ค่ะ
จุดนั้นได้เนี่ยนะคะเราสองคนยินดีเลยนะคะพี่น้องคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะคุณนุริยะ
หมดแล้วนะคะเสียดายจังเลยเวลาน้อย
ค่ะ
นะคะแล้วก็
ค่ะ ก็ทิ้งท้ายนะคะขอทิ้งท้ายว่าขอให้พี่น้องทุกคนเนี่ยนะคะ มีความอดทนมีความซอบัร
ค่ะ
นะคะ ทุกๆคนนั้นถูกพระองค์ทดสอบหมด สำหรับผู้ที่มีริสกีเพิ่มพูนพระองค์อัลลอฮ์เพิ่มพูนริสกีก็
ค่ะ
ฝากอัลกุรอานชุดนี้ด้วย
ค่ะ
นะคะพิจารณา
ค่ะ พิจารณาเอาไว้พิจารณานะคะค่ะเราสองคนต้องกล่าวลาแล้วนะคะเวลาหมดเวลาแล้วค่ะนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในทุกๆวันได้นะคะกับเราสองคนเวลาเดียวกันนี้ค่ะ
ค่ะ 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 ในรายการฝากซื้อฝากขายค่ะ
ค่ะวันนี้
วันนี้ต้องลาจริงๆ
ค่ะค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องกล่าวคำว่าวะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุม
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะบะเราะกาตุฮ์
You know it's tough when sleep's in your way. You know Allah will help you awake. It's a refresher to start the new day. So get up, O Muslims, it's time to pray. Together, together, together we pray to Allah Ta'ala 5 times a day. It's a duty.